เฮ้ย ผมบ่ได้สร้างงานการเมือง แต่ผมสร้างนักการเมือง ผมบอลงสอสอจบบอ กินข้าวได้
เฮ้ยกูฮู้ว่ามึงบ่มักงานการเมืองบักหำแต่ว่าขันแม่มึงยังอยู่นี่เพิ่นคือสิอยาก
เดี๋ยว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  อีกโดนบ่พอสิเดี๋ยวโทรไปเรียนคนไข้
เฮ้ยบ่โดนบ่โดนบ่โดน กูเนี่ยไปบอกกับทางพรรคแล้วว่ามึงนี่ สิลงสสสมัยนี้เลยฮะมึงต้องไปให้ได้เด้อมึงไปบ่ได้นี่กูตายแท้เลยกูเสียเครดิต
เฮ้ย สันพอก็ลงเองเลยติล่ะ บ่ได้โตลูกก็ได้โตพอดีวะ นิติธรรมดันกำนันเหน่งหัวคะแนนโตพอซิ่งสอสอสมัยแรกพูดเสลิม เจ๋งคือยังเดียวพอ
แกงนุกขี่นี่ เขาอยากได้มึงเขาไม่ได้อยากได้กู
เรื่องเยอะก็ไม่ต้องเอาไผ่ทั้งนั้นแหละ
มึงนั่นแหละเรื่องเยอะฮะ อีหยังวะเฮ็ดงานการเมืองมันเป็นอีหยังฮะ มันก็บ่ได้ยากยากหม่องใดเลยเด้ล่ะกูบ่เข้าใจว่ามึงสิสร้างอีหยังนักหนางานการเมืองเนี่ย
เฮ้ย ผมบ่ได้สร้างงานการเมือง แต่ผมสร้างนักการเมือง ใจบอ อู้
คม
ลมเสีย
โอ้ยคม
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น